สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเสี่ย เอส นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเว็บไซต์ SCO แปดแปด นั่นเองนะคะสำหรับเว็บไซต์ SCO แปดแปด นะคะ จะมีค่ายบาคาร่าให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sexy Baccarat นะคะ เอส เอ Gaming นะคะ Dream Gaming แล้วก็ Royal Club นะคะ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เออ เกมคาสิโนก็มีนะคะ สล็อตรูเล็ตบาคาร่าไฮโล สุดยอดอะเว็บเนี้ย เออ เดี๋ยวไปดูกันนะวันนี้นะคะเราเลือกเล่นที่ Sexy Baccarat นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เออ เซ็กซี่ เซ็กซี่หน่อย เซ็กซี่บาคาร่า อ่า เลือกโต๊ะเล่นแล้วกันนะคะ ขอเลือกโต๊ะเล่นก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเล่น อ่า บาคาร่าก็สามารถสมัครเข้าไปเล่นได้นะคะ แล้วก็ลักษณะของไพ่นะคะ ก็แตกต่างกันออกไปอยู่ที่เราเลือกนะคะ ว่าเราถนัดแบบไหนนะ อ่า เล่นไม่ต้องมากนะคะ ได้แล้วเลิกนะ เออ บวกแล้วหยุดได้แล้วถอนนะ อย่ายื้อนะคะ ยื้อมีโอกาสเจ๊งนะ อ่า ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยเนาะ ก็รักษาสุขภาพกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เออ ไอ้เหี้ยแปดเจอเก้าเงี้ยโคตรเกลียดเลย มันจะลงหลอกหรือลงจริงเนี่ย ลงเล่นๆหรือเปล่า หรือลงมาแค่ตัวเดียวแล้วก็ตัดขึ้นไปเป็น player นะ ไม่แน่ใจว่ะ ตัวเนี้ย แต่เขาฮ่องกงให้น้ำเงินนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มานะ มา ยังมาไม่เยอะนะ ตัดเลยไหมนะ แทงคู่ไทยเกมก่อนชอบ <coughs> ไป สองหมื่น player นะ ทันไหม ทันว่ะ มา ไม้แรกของเราตัดเลยนะ เราตัดขึ้นไปเป็น player เลยนะคะ ไม่ดึงนะคะ ไม่ชอบดึงไพ่ยาวนะ มันไม่ค่อยจะมานะ เจ็ดแต้มเว้ย สามขาเบอร์หก อื้อหือ แม่งมาจริง เอาแล้วไง ไม้แรก เอาไงดีวะเนี่ย ตามเหรอ ตามก็ตามมา มันทำอะไร อ่า ไป ไปไปไป หนึ่งหมื่นนะคะ ห้าพัน เจ็ดพัน แปดพันบาท นี่ เหี้ยถ้ามีสามร้อยกูก็ใส่สามร้อยด้วยแหละ ไม่มีเหรียญร้อยว่ะ มา ดึงแล้ว อะ เปลี่ยนใจดึงนะ อือหือ แม่งไม่ลง ไม่ตัดอะ แม่งลงเฉยอะ ขอให้แม่งลงยาวๆแค่นั้นแหละ player สี่แต้มนะคะ สี่แต้ม player นะคะ banker เท่าไร สองแต้มนะเว้ย เบา สามขาไปเลย เออ สองแต้มเท่ากันเว้ย ไทยเกมมา เอ้ยเหี้ยกูนึกว่าแปดไอสัตว์แม่งเห็นโผล่มาแล้วติ่งหนึ่ง ไอ้เหี้ยหายไปติ่งหนึ่งแม่งลุ้นชิบเป่งเลย มันก็ต้องเล่นยาวๆแล้วแหละมา มังกรมา คู่ไม่ค่อยมีเลยเว้ย อ่ะไทยเกมก็ได้ ใส่ไปหนึ่งหมื่น สี่พันบาทใจเย็นๆนะคะเล่นบาคาร่าอย่าใจร้อนนะคะอย่าบูมากนะคะตัวไหนไม่มั่นใจแล้วเราคิดว่าเออไม่น่าเล่นก็อย่าเพิ่งเล่นนะดูก่อนได้นะ ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกดอกนะคะได้แล้วบวกได้แล้วให้เลิกนะคะ หยุดนะคะ อย่าเล่นยาวอย่าเล่นยื้อนะคะ โอ้โหป๊อกแปดเลยเว้ยเก้ามาดิโอ้โหแม่ง กูเพิ่งบอกว่าไม่มีคู่แม่งคู่ออกมาต่อหน้าต่อตาเลย ขึ้นน้ำเงินนะ ตัวเนี้ยวัดดวงเลยอะจะไปน้ำเงินก็ได้ banker ก็ได้นะ มีไทยเกมตรงนี้ด้วย ไป เป็นคู่ไทยเกมดีกว่า ไม่แน่ใจอะแต่ว่าต้องเล่น banker เพราะเมื่อสักครู่เราเล่น banker นะเราซ่อม banker ไป สองหมื่นสี่พันไป เอ้ยทันไหมทัน มา ใจเย็นๆนะเว้ยทำดีๆทำดีพี่มีรางวัลให้น้องอ่า player สี่แต้มอีกแล้วเบาๆหนึ่งแต้ม player นะคะ แปดเก้ามาโอ้โหหกแต้ม number six โกงมา เอ้ยไทยเกม <laughs> ไอ้สัสสองขากูคิดว่าไม่รอดไอ้เหี้ย อือหือ เอาไงดีวะ เอ้ยเอาไงดีเอาไงดีไป ตัวนี้ไม่มั่นใจอ่ะ แต่มันก็ต้องอยู่ที่ที่เดิมอ่ะแต่เราเล่นน้อยๆดีกว่าไป แปดพัน ไปพอหอมปากหอมคอนะแปดพันเดี๋ยวให้มันพ้นตอนนี้ไปก่อนจะจัดดอกหนักๆแล้ว ชอบ banker อ่ะมันคิดมันมัน มันไทยเกมน้ำเงิน คู่เว้ยเฮ้ยเออคู่สิบเอ้ยแปดเว้ยเฮ้ยเหี้ยแปดพันกูโอ้โหได้คู่แล้วครับท่านสองเท่าไหร่หมื่นสองหมื่นอ่ะเอ้ยมันต้องอย่างนี้สิ บวกมาแล้วนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆโหคู่เยอะว่ะทั้งคู่ทั้งไทยเกมเลย เอาใหม่เอาใหม่ สามพันนะคะตัวนี้จะเล่น banker นะคะที่เก้าพันบาทอ่าไปห้า เก้าเออเอาสิบวกก็คือเลิกแล้วนะ ได้แล้วคือถอนเลยหยุดเลยอะไม้เนี่ยถ้าลง banker อะ เพราะว่าลง banker ปุ๊บหนึ่งตัวนะคะแม่งหลอกไอ้สัตว์เดี๋ยวมันก็ตัดขึ้นน้ำเงินแม่ง เดาได้อย่างเดียวอะแต่พอเวลาเล่นแม่งคนละแบบเลย player หนึ่งแต้มนะคะคู่หนึ่งมา โอ้โหห้าแต้ม player คู่สามเก้าแต้มเป็นไงล่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูนะตัวนี้จะไม่เล่นนะเดี๋ยวคอยดูว่ามันจะขึ้นน้ำเงิน ส่วนมากนะมันไม่ค่อยลง banker หรอกมันชอบขึ้นน้ำเงินมากกว่า เดี๋ยวเราแทงไทยเกมกับคู่ไว้เล่นๆเดี๋ยวนะคะ ตัวนี้เราจะไม่เล่นนะคะ เราจะเล่นคู่ไทยเกมนะคะ แอดเป็นคนชอบเล่นคู่ไทยเกมมากนะ เออ ชอบอะชอบ ชอบ ชอบโดยส่วนตัวมากกว่า อ่ะ ตัวนี้เราจะไม่เล่นสีนะคะ เพราะส่วนมากที่จากที่ดูๆมาแล้วก็เล่นๆมาแม่งขึ้นน้ำเงินอะพอมันลงมา banker ตัวเดียวแม่งขึ้นน้ำเงินเลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากเล่นก็สามารถเข้ามาสมัครได้นะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ แล้วก็ลองดูวิธีการเล่นของเราว่าเล่นแบบไหนอะไรยังไงก็ใช้ได้ยังไงก็ใช้ได้แน่นอนอะ ห้าแต้ม player นะคะ banker ไม่มีแต้มนะคะ โอ้โห เปิดหน้าเก้ามาแต่แม่งไม่มีแต้มว่ะ หกแต้ม player นะคะ ไทยเกม เฮ้ย เห็นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์อะแม่งขึ้นน้ำเงินอะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละที่ลง banker น้อยมากเลย ตัวนี้อ่ะมันก็ต้องเล่น banker นั่นแหละ แต่เราเล่นเบาๆ เพราะเราบวกมาแล้ว สี่พัน ไป หยุดแล้วนะคะ ถ้าถ้าบวกตอนนี้เราก็หยุดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราบวกมาแล้ว พอแล้วเอาแค่นี้พอนะคะ ไม่โลภนะคะ สายโลภไม่มีวัน วันจบสิ้นอ่ะ แม่งยาวยืดเยื้อ สายโลภแม่งไม่เคยได้หรอกเฮียโลภทีไรแม่งตายตลอด กินเบาๆวันละนิดวันละหน่อยก็เจ๋งแล้ว เออทำอะไรได้วันๆอ่ะ โหหน้าก้าวไปเว้ย คงไป คงมาอีกตัวหนึ่งติดกันดิ อีเหี้ยห้าแต้ม โอ้สามขาดิ เอ้ย เอ้ย อย่าละเว้ยเหี้ยไทยเกมอีกแล้ว เอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาไงดีวะ โอ้โห แม่ง บวกมาแล้วนะคะ สองหมื่นกว่าบาท โอ้โห แม่งมันน่าจะจบแล้วว่ะไอ้เหี้ยยังจะเข้าไทยเกมอีก พอดีกว่า บวกมาแล้ว ไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์เสียอารมณ์ว่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นอะไรให้ดู เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ